สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ พวกเราก็จะได้เห็นว่าตำแหน่งของหลัวเฟิงนั้นกำลังถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ราชากลุ่มต่างๆ รับรู้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับพวกมันก็ไม่รู้ว่าหลัวเฟิงนั้นต้องใช้จ่ายมหาศาลเพียงใด ถึงสามารถสังหารราชาระฆังม่วงลงไปได้แบบนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม พวกมันก็ไม่กลัวหลัวเฟิงแม้แต่น้อย เพราะพวกมันนั้นก็ได้คิดว่าพวกมันมีกำลังคนที่เยอะกว่านะครับ ดังนั้นพวกมันจึงรีบตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าใกล้สถานที่การต่อสู้ เพราะถ้าหากไปถึงช้าก็เกรงว่าจะอดได้สมบัติ และที่สำคัญก็จะสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับหลัวเฟิงได้ตลอดเวลา แล้วพวกมันก็รีบออกเดินทางในทันที จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางด้านราชาเฉวยโช หรือราชาอสูรโลหิตที่เพิ่งฟื้นฟูกลับมานะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าร่างกายอมตะของมันในตอนนี้นั้น ก็เสียหายไปแล้วถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่ปี ถึงจะฟื้นฟูกลับมาได้นะครับ ส่วนทางด้านราชาจงเจียน หรือราชาลูกศรหนัก ร่างกายอมตะของมันก็ได้เสียหายไปแล้วถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และก็เหลือพลังที่จะต่อสู้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วในตอนนี้ จึงทำให้มันรู้สึกง่วงนอนอย่างกระทันหันนะครับ แต่ทว่าทันใดนั้นหลัวเฟิงก็ได้กระโดดจู่โจมเข้าหาพวกมันทั้งสองด้วยความรวดเร็ว พวกมันที่เห็นดังนั้นจึงได้รีบแยกย้ายกันหลบหนีออกไปในทันที จนทางด้านราชามากมายที่มาถึงสถานที่การต่อสู้พอดีในตอนนี้ พวกมันก็ตกใจและหวาดกลัว จากพลังงานที่หลงเหลือในการต่อสู้ก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก พร้อมกับพวกมันก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมราชาอสูรโลหิต และราชาลูกศรหนักที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของพวกมัน ถึงได้หลบหนีอย่างหัวซุกหัวซุนจากการตามล่าของหลัวเฟิงนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านราชาลูกศรหนักในตอนนี้ที่เห็นว่ายังไงก็คงจะไม่สามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของหลัวเฟิงได้อีกต่อไปแล้ว จึงทำให้มันตัดสินใจหันหน้ากลับไป พร้อมกับรวบรวมพลัง แล้วก็ปลดปล่อยลูกศรธนูคู่ ที่ส่งพลังจู่โจมเข้าใส่ทางด้านหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงจึงได้ปะทะเข้ากับมัน แล้วก็เบี่ยงเบนการจู่โจมจากลูกศรดอกแรกนั้นออกไป พร้อมกับเขาก็ได้ปลดปล่อยทักษะแกล็กซี่แขวนบนฟากฟ้า ฟาดฟันสวนกลับไปใส่ลูกธนูดอกที่สองอย่างรุนแรง ราชาลูกศรหนักที่เห็นดังนั้น จึงได้รีบรวบรวมพลังจู่โจมเข้าหาหลัวเฟิงอีกครั้ง แต่ทว่าก็ไม่สามารถยับยั้งการจู่โจมของหลัวเฟิงเอาไว้ได้แม้แต่น้อย จึงทำให้มันโดนการจู่โจมของหลัวเฟิงจนกระเด็นถอยหลังกลับไปนะครับ จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้รีบกระโดดเข้าไปใช้ดาบที่อาบด้วยยาพิษเฟมัวโจมตีซ้ำเข้าไปอีกครั้ง จึงทำให้ราชาลูกศรหนักที่โดนการจู่โจมเข้าไปแบบเต็มๆร่วงหล่นในทันทีนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ระหว่างนั้นราชาลูกศรหนักก็ได้ทำการแยกร่างของมันออกจากยาพิษเฟมัวอย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงจึงได้รีบปลดปล่อยเถาวัลย์ทับทิมเมคาของเขา มัดตัวราชาลูกศรหนักเอาไว้ แล้วก็จู่โจมย้ำเข้าไปอีกครั้งอย่างรุนแรง จึงทำให้ราชาลูกศรหนักแน่นิ่งไปในทันที แล้วก็ร่วงหล่นลงสู่พื้น ภายใต้สายตาของราชามากมายที่กำลังเฝ้ามองอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ทว่าระหว่างนั้นหลัวเฟิงก็ได้เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ใช้แหวนห้วงมิติของเขาเก็บร่างของราชาลูกศรหนักเอาไว้ในทันที จากนั้นบาบาทาและอาตุคาก็ได้รีบมุ่งหน้าเข้าไปตรวจสอบที่ร่างของราชาลูกศรหนักเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะได้พบกับอะไรบางอย่าง ที่อยู่ภายในร่างอันใหญ่ยักษ์ของราชาลูกศรหนักนะครับทางด้านราชามากมายที่เห็นดังนั้น จึงทำให้พวกมันบางกลุ่มเกิดความหวาดกลัว แล้วก็รีบถอยออกไปในทันที แต่ทว่าบางกลุ่มก็เลือกที่จะกระโดดจู่โจมเข้าหาหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว และบางกลุ่มก็เลือกที่จะสังเกตการต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านหลัวเฟิงที่เห็นว่าราชาต่างๆกำลังพุ่งเข้ามาหาเขาในตอนนี้ เขาก็ได้กระโดดจู่โจมสวนกลับไปเช่นเดียวกัน พร้อมกับเขาก็ได้โจมตีใส่ทางด้านราชาต่างๆ เหล่านั้น อย่างต่อเนื่องด้วยความรุนแรง ซึ่งก็ทำให้ราชาเหล่านั้นที่โดนการโจมตีของหลัวเฟิงไปเพียงครั้งเดียว ก็ได้สลายหายไปในทันที จนทำให้ราชาตนอื่นๆ ที่ได้เห็นก็ตกตะลึงในความสวยงามในทักษะวิชาดาบของหลัวเฟิงเป็นอย่างมาก ที่แสงดาบนั้นทอดยาวเหมือนสายน้ำและเพียงดาบเดียวก็สามารถทำลายปฐพี สามารถทำลายมหาสมุทร สามารถทำลายท้องฟ้า และสามารถทำลายโลกในหลายสิบล้านกิโลเมตร จนสิ้นซากเหลือเพียงความว่างเปล่านั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้การต่อสู้ของหลัวเฟิงก็ยังคงดำเนินต่อไปด้วยความดุเดือด และหลัวเฟิงก็ยังทำการสังหารพวกมันอย่างไม่หยุดยั้งแม้ว่าพวกมันจะพยายามรุมจู่โจม แต่ก็ยังโดนดาบของหลัวเฟิงที่อาบด้วยยาพิษเฟมัว ฟาดฟันจนสูญสลายหายไปอยู่ดี แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้น การต่อสู้ของพวกเขาก็ยังคงดำเนินต่อไป จนดวงดาวบางส่วนก็ถูกทำลายจนย่อยยับไปแล้วในตอนนี้ พวกมันบางตนที่เห็นดังนั้น ก็ได้เกิดความหวาดกลัว แล้วก็รีบกระโดดหนีอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าหลัวเฟิงก็ได้รีบกระโดดฟาดฟันใส่พวกมันในทันที จนพวกราชาที่กำลังเฝ้ามองอยู่ในตอนนี้ ก็ได้คิดว่าหลัวเฟิงนั้นน่ากลัวเกินไปแล้ว เพราะว่าราชาทั้ง สิบแปด ตนที่จู่โจมเข้าหาทางด้านหลัวเฟิงก่อนหน้านี้นั้น ก็เหลือรอดแค่ ห้า ตนเพียงเท่านั้น จากนั้นพวกมันตนหนึ่งจึงได้เล่าว่าครั้งล่าสุดที่เลวร้ายขนาดนี้ คือเมื่อ หกพัน ปีก่อนที่เจ็ดราชาดาบแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ใช้กรงเล็บแห่งความว่างเปล่า บดขยี้และทำลายล้างเหล่าราชามากมายในคราวเดียว เพื่อแย่งชิงผนึกดวงดาวของพวกมันไป ที่สำคัญราชาอมตะของพวกมัน สองร้อย กว่าตน ก็ถูกมนุษย์เพียงคนเดียวข่มขู่จนไม่กล้าลงมือนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ระหว่างนั้นพวกมันบางตนก็ได้คาดว่าความแข็งแกร่งของหลัวเฟิงในตอนนี้นั้น ก็คงจะยังไม่ถึงระดับราชาอมตะสุดปลายยอดอย่างแน่นอน แต่ที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ก็คงจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างมหาศาลเป็นแน่ เพราะฉะนั้นมันจึงได้คิดว่าความแข็งแกร่งของหลัวเฟิงนั้นก็น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานนะครับ หลัวเฟิงจึงได้ตอบพวกมันไปว่า หากเขาจะสังหารใครก็ย่อมที่จะสามารถจ่ายค่าตอบแทนได้อยู่แล้ว พร้อมกับเขาก็ได้โชว์ผลึกต้นกำเนิดของเผ่าเทพเพลิงให้พวกมันดู พวกมันทั้งหมดจึงได้เกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันก็รู้ดีนะครับว่า ผลึกต้นกำเนิดชิ้นนี้ก็คือชิ้นที่ทรงพลังที่สุด หากมันได้ระเบิดแล้วแล้วก็ แม้แต่ระดับราชาอมตะสุดปลายยอดก็คงจะไม่รอดอย่างแน่นอน ทางด้านหลัวเฟิงที่เห็นท่าทีหวาดกลัวของพวกมัน ก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความสบายใจ พร้อมกับก็เป็นจังหวะที่ราชามายาดวงดาววาร์ปมาถึงพอดี พวกเขาทั้งสองจึงได้วาร์ปออกไปจากสถานที่ตรงนี้ในทันทีเลยนะครับ จากนั้นพวกเหล่าราชาต่างๆ ก็ได้สนทนาเรื่องราวที่มาของหลัวเฟิง แต่พวกมันก็รู้เพียงว่ามนุษย์ผู้นี้มีนามว่าหยางเพียงเท่านั้น และด้วยทักษะดาบที่ทรงพลัง และสง่างามเปรียบเสมือนสายน้ำของหลัวเฟิง พวกมันจึงได้ตั้งฉายาให้กับหลัวเฟิงว่าราชาดาบวารีนั่นเองนะครับ หลังจากวันนั้นข่าวคราวการต่อสู้อันดุเดือด รวมถึงการไล่ล่าราชาทั้งสองของหลัวเฟิงก่อนหน้านี้ ก็ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนราชาอสูรโลหิตที่ได้รับรู้เรื่องราว ก็ได้เจ็บใจเป็นอย่างมาก ที่มันก็เป็นได้เพียงบันไดให้กับหลัวเฟิงสร้างชื่อเสียงเพียงเท่านั้น และด้วยความแค้นมันจึงตัดสินใจที่จะบำเพ็ญหนึ่งร้อยปี เพื่อที่จะให้ทะลวงเข้าสู่ระดับจอมจักรวาล แล้วมันจึงจะค่อยกลับออกมาแก้แค้นหลัวเฟิงให้ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม ข่าวคราวของหลัวเฟิงนั้นก็ยังถูกแพร่กระจายออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงหูของศัตรูตัวฉกาจอย่างราชินีของเผ่าพันธุ์แมลงแล้วในตอนนี้ ส่วนทางด้านราชาค่ายกลสวรรค์ เขาก็ได้กล่าวชื่นชมถึงความแข็งแกร่งของหลัวเฟิงเช่นเดียวกัน พร้อมกับเหล่าผู้คนมากมาย ก็ได้กล่าวชื่นชมถึงความสุดยอดของหลัวเฟิงที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ จนชื่อเสียงต่างๆของหลัวเฟิงนั้นก็ได้ดังไกลจนมาถึงอาจารย์เจินเหยียนแล้วในตอนนี้ อาจารย์เจินเหยียนก็ได้ภูมิใจในตัวของหลัวเฟิงเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลก็ได้สั่งให้อาจารย์เจินเหยียนปิดเรื่องราวของราชาดาบวารีอย่างหลัวเฟิงเอาไว้ให้ดี และก็ถือว่าเป็นความลับสุดยอด ห้ามเผยแพร่ออกไปอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลนั้น ก็ยังได้คิดว่าเรื่องราวของหลัวเฟิงนั้นก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อย ที่เพียงแค่ระดับเจ้าผู้ครองดวงดาว ก็สามารถสังหารระดับราชาอมตะสุดปลายยอดได้แล้ว ส่วนทางด้านหลัวเฟิงในตอนนี้ เขาก็ได้ทำการทดสอบระฆังโบราณที่ได้มาจากราชาระฆังม่วงก่อนหน้านี้ ด้วยการฝังมันเข้ากับร่างกายของตนเอง แล้วก็ทำให้สามารถปลดปล่อยการจู่โจมที่ส่งพลังออกมา หลัวเฟิงจึงรู้สึกทึ่งกับระฆังใบนี้เป็นอย่างมาก ที่มันสามารถป้องกันการโจมตีทางด้านกายภาพ และจิตวิญญาณได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทว่าการจะผสานกับมันนั้นก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ และที่สำคัญก็จะต้องถอดชุดเกราะนายพลทหารของเขาออกมาก่อนเพียงเท่านั้นถึงจะผสานมันได้ ทางด้านบาบาทะจึงได้แนะนำให้หลัวเฟิงเลือกชุดเกราะนายพลทหารต่อไป เพราะว่าชุดเกราะนายพลทหารนั้น สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายระดับผู้ครองดวงดาวอย่างหลัวเฟิงถึง หมื่น เท่านั่นเองนะครับท่านผู้ชม จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ถามถึงราชาลูกศรหนัก บาบาทะจึงได้ตอบด้วยความน้อยใจ เพราะว่าหลัวเฟิงนั้นก็ได้ใช้เงินถึง หมื่นสองพัน ล้านหน่วยหุนหยวนในการฟื้นฟูพลังให้กับราชาลูกศรหนัก และถึงแม้หลัวเฟิงเพิ่งจะได้เงินมา ส สองแสนสามหมื่น ล้านหน่วยหุนหยวน จากการสังหารราชาต่างเผ่าพันธุ์ก่อนหน้านี้ แต่บาบาทะนั้นเขาก็ได้คิดว่าหลัวเฟิงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายมากมายขนาดนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงนั้นเขาก็ได้มองการไกลเป็นอย่างมากเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะหลัวเฟิงนั้นก็รู้ดีว่าราชาลูกศรหนักนั้นมีทักษะเคลื่อนไหวในพริบตาอยู่ และถ้าหากมีมันอยู่ข้างๆ ก็จะทำให้การท่องไปในจักรวาลของเขาในอนาคต สะดวกสบายมากขึ้นอย่างแน่นอน ที่สำคัญเขาก็ได้ใช้วิชาลับหมื่นใจ ควบคุมราชาลูกศรหนักเอาไว้แล้วในตอนนี้ รับรองว่ามันก็จะจงรักภักดีต่อเขาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นการฟื้นฟูก็ยังคงดำเนินต่อไป และในท้ายที่สุดการฟื้นฟูก็ได้ประสบความสำเร็จ ราชาลูกศรหนักจึงได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งแท้ที่จริงมันก็คือคาปีบาร่าที่สวมใส่เกราะขนาดยักษ์เอาไว้เพียงเท่านั้น และด้วยรูปลักษณ์อันน่ารักของมันในตอนนี้ ก็ทำให้บาบาทะและอาตุคาหยอกเย้ามันเล็กน้อย ส่วนเอรีนาก็ได้หัวเราะออกมาเบาๆ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ